เด็กๆภายในศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุรินทร์กำลังช่วยกันเก็บพืชผักสวนครัวที่จัดบริเวณไว้อยู่ที่หลังอาคารศูนย์อย่างสนุกสนาน ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางศูนย์นำมาใช้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการความคิด สติปัญญา และการเคลื่อนไหวของร่างกาย นอกจากนี้ใกล้ๆกันก็ยังมีโรงเลี้ยงไก่ไข่ มีบ่อกบ มีเรือนเพาะเห็ด ดูเหมือนบริเวณนี้จะเป็นจุดรวมกิจกรรมกลางแจ้งที่เด็กๆชอบมากอีกกิจกรรมหนึ่ง ศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านสแรโบราณหมู่ที่ 4 ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เป็นศูนย์แห่งที่ 11 ในสังกัดมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์รับหน้าที่ในการดูแลคนพิการทางสติปัญญาในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งจากเดิมผู้ปกครองที่อยู่แถบนี้ที่มีบุตรหลานบกพร่องทางสติปัญญา จะต้องเดินทางพาบุตรหลานไปไกลถึงศูนย์ที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งบางครอบครัวก็ยากต่อการเข้าถึง ทำให้หลายครอบครัวขาดโอกาสในการพัฒนา แต่เมื่อศูนย์แห่งนี้กำเนิดขึ้น จึงถือเป็นข่าวดี ที่จะได้นำบุตรหลานมาให้ทางศูนย์ช่วยดูแลลูกหลานของพวกเขาให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแบบใกล้ชิดภูมิลำเนามากยิ่งขึ้น
เอาน้องๆมาเรียนเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2563 น้องมาอยู่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ก็มีเรื่องโรคโควิดเข้ามาก็เลยต้องปิดศูนย์ไปพักหนึ่งก็เลยในระหว่างที่พักบุคลากรครูทั้งหมดมีอยู่ 9 ท่าน ก็ช่วยกันเนี่ยค่ะช่วยกันปรับปรุงต่อเติมให้มันสะอาดและสวยขึ้นเพื่อจะให้น้องๆมาเรียนรอบ2ก็รอบ2ก็เพิ่งเอาน้องมาเมื่อวันที่ 19 เดือนที่แล้วค่ะตอนนี้ก็น้องก็พัฒนาขึ้นเยอะแล้วค่ะ
เด็กๆที่ศูนย์จะแบ่งออกเป็น2ประเภท คือประเภทมาเช้าเย็นกลับ โดยผู้ปกครองมารับมาส่ง และประเภทอาศัยอยู่ที่ศูนย์ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนเสาร์อาทิตย์พ่อแม่ผู้ปกครองก็มารับกลับไปบ้าน สำหรับเด็กๆที่อยู่ที่นี่ เช้าตรู่ครูพี่เลี้ยงจะปลุกให้เด็กๆได้ตื่นมาทำธุระส่วนตัว พับผ้าห่ม จัดที่นอน ฝึกนิสัยของความรับผิดชอบ และให้รู้จักช่วยเหลือตนเอง หลังจากนั้น 7:30 น.เด็กๆก็จะได้ทานข้าวเช้าที่มีแม่ครัวคอยประกอบอาหารให้ ซึ่งวัตถุดิบบางส่วนก็ได้มาจากสวนครัวที่อยู่หลังศูนย์นั่นเอง จากนั้นก็จะไปเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ บรรยากาศเหมือนอยู่ที่โรงเรียนยังไงอย่างนั้น เด็กๆก็จะได้ฝึกสมองด้านความจำเนื้อเพลง จำบทสวดมนต์ และฝึกสมาธิเบื้องต้นไปในตัวด้วย โดยมีครูพี่เลี้ยงช่วยกันกำกับ หลังจากนั้นก็จะเป็นชั่วโมงกิจกรรมนอกสถานที่ อาจจะเป็นการออกกำลังกาย หรือช่วยกันปลูกต้นไม้ เพราะศูนย์เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ ยังมีต้นไม้ไม่มาก และการปลูกต้นไม้ก็ให้เด็กๆได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติไปในตัวด้วย จากนั้นก็เข้าสู่ชั่วโมงแห่งการฝึกทักษะประสาทสัมผัส และกระบวนการความคิดสติปัญญาในห้องเรียน ที่แยกกลุ่มกัน เพื่อการดูแลได้สะดวกและทั่วถึงจากครูพี่เลี้ยง ก็ยิ่งได้บรรยากาศที่ไม่แตกต่างจากในห้องเรียนของเด็กทั่วไปเลยทีเดียว กิจกรรมจะเป็นเช่นนี้ไปทุกๆวันด้วยความสนุกสนาน และการเรียนรู้ของเด็กๆ ที่มีอยู่ปัจจุบัน 15 คน และด้วยความเมตตาของครูพี่เลี้ยงอีก 6 คน ที่จะต้องเจอกันเกือบจะตลอด 24 ชั่วโมง
ใช้ ใจค่ะจิตใจความรักมอบความรักให้เขาค่ะ บอกเขาคอยสอนเขา ด้วยความรักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
มีบ้างค่ะตอนแรกๆเรารู้สึกว่า เราจะทำตรงนี้หน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุดไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราทำไปเรารู้สึกว่า เพราะว่าน้องๆเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไปเราก็เลยอยากอยู่ตรงนี้เพื่อพัฒนาน้องๆให้ดียิ่งๆขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
คุณครูอยากเห็นอะไรครับ ในอนาคตข้างหน้าเกี่ยวกับเด็กๆพวกนี้แล้วก็ที่ศูนย์แห่งนี้ครับ
อยากเห็นเด็กๆมีประกอบอาชีพหารายได้ได้ด้วยตนเองเนี่ยค่ะค่ะแล้วก็อยู่ใน สังคมอย่างมีความสุขค่ะ
นวลผ่องวันสุกรวัย 16 ปี หนึ่งในสมาชิกของศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุรินทร์บอกกับพวกเราว่า เธอมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ ได้มีเพื่อน มีคุณครูคอยช่วยแนะนำ
มีความสุขมากค่ะ
ครับได้ทำอะไรบ้างครับแต่ละวัน
บางวันมันก็รกผัก ช่วยครูอ้อม แล้วก็ช่วยรก ข้างหน้าอาคาร แล้วมี กินข้าวทุกมื้อ แล้วตื่นเช้ามาช่วยน้องอาบน้ำให้
อยากเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
อยากเยอะเลยค่ะ อยากเห็นมี สวน ให้น้องๆวิ่งเล่น อยากเห็น น้องออกกำลังกายด้วยการเตะบอลเล่นแชร์บอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนามเด็กเล่นก็อยากได้ อยากให้มีเกิดขึ้น แล้วก็ โรงอาหารซึ่งตอนนี้กำลังเราทำที่ตึกกับน้องร่วมกับน้องก็ยังไม่ค่อยเหมาะสม
ครับ
ก็อยากได้อาคารเล็กๆเพื่อทำอาหารประกอบเลี้ยงโดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แผนการรับเด็กๆเข้ามาเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงครับ
อนาคตก็คือจะรับเด็กโตขึ้น จากนี้ไปก็จะเริ่มรับเด็กโตขึ้นเพื่อที่เขาได้มาพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆเล็กๆ แล้วก็ช่วยกันทำผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาขาย เลี้ยงชีพของตัวเองให้น้องๆมีอาชีพ ในตัวเองคือวางแผนว่าวันข้างหน้าให้น้องมีอาชีพแล้วก็เงินตรงนี้มอบให้เขาเพื่อจะเลี้ยงดูครอบครัวด้วย คือเป้าหมายที่คิดไว้อะค่ะ
นอกจากอาคารหลักที่ใช้เป็นที่ทำการศูนย์แล้ว ยังมีอาคารรองหลังเล็กๆอยู่ทางด้านหน้า ซึ่งนำมาทำเป็นร้านค้า ที่นำผลิตภัณฑ์ของชุมชน และสินค้าของผู้ปกครองเด็กๆ มาช่วยจำหน่ายให้แก่ผู้ที่มาเยือน เพื่อนำรายได้มอบคืนให้กับผู้ปกครอง อีกส่วนหนึ่งคือนำมาช่วยเป็นค่าใช้จ่ายภายในศูนย์ ศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุรินทร์เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นไม่กี่เดือน มีสมาชิกเด็กๆรวม 15 คน นอกจากอาคารและที่ดินบริเวณนี้ที่มีผู้ใจบุญบริจาคให้เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์สำหรับดูแลพัฒนาทักษะคนพิการแล้ว ก็ยังคงต้องการสิ่งต่างๆและปัจจัย เพื่อมาสนับสนุนการพัฒนาผู้พิการทางปัญญาเหล่านี้ และรุ่นต่อๆไปด้วย เพื่อพวกเขาจะได้กลับออกไปใช้ชีวิตในสังคม อยู่ร่วมกับทุกๆคนได้ อย่างมีความสุขเต็มภาคภูมิ สุธีมไลทองถ่ายภาพ Phanu Matchima ข่าว NBT รายงาน